เพจผู้แปลเด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหาร ข้าเคยได้ยินเกี่ยวกับเจ้ามาบ้าง
ข้าเองก็เคยได้ยินเกี่ยวกับเจ้ามาเช่นกัน
มาเริ่มกันเถอะ
เฮ้อเฮ้ออ่อนหัด
นั่นมันกิ่งไม้ ใช่มันคือกิ่งไม้แต่ไม่ใช่กิ่งไม้ธรรมดาว่ากันว่ากิ่งไม้ที่เขาถือมันออกมาจากสะดือของเขาณตอนนั้นที่เกิดขึ้นมา ข้าได้ยินมาว่ามันแทบจะไม่ต่างอะไรไปจากอาวุธวิญญาณชั้นยอดเลย น่าสนใจ ดูเหมือนว่าข้าจะต้องเอาจริงแล้ว หมัดสายฟ้า
เฮ้อ
เฮ้อ
ไป
หมัดสายฟ้า สำนักไปยี่การเจอกับน้องเฟิงคงจะทำให้เขาตึงมือไม่น้อย ไปยี่เจ้ามีความสามารถแค่นี้งั้นหรือ
ฮึฮึน่าสนใจในที่สุดข้าไปยี่ก็ได้พบคู่ต่อสู้ที่คู่ควรแล้ว พื้นที่กักขังออกมา
เอ๊ะ พี่ฮาวไม่ต้องห่วงเขาไม่เป็นอะไรหรอก ทักษะแบบนี้แปลกมาก
นี่คือทักษะระดับปฐพีของข้าขอดูหน่อยสิว่าเจ้าจะรอดจากมันไปได้ยังไง
พื้นที่ของต้นไม้มันกำลังหดแคบลงมันพยายามกดทับข้า
อ้า
เพจผู้แปลเด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหาร